สวัสดีครับ ตั้งแต่ที่รัสเซียบุกยูเครนในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งหลายฝ่ายไม่คิดว่ารัสเซียจะตัดสินใจแบบนั้น เพราะว่ารัสเซียจะโดนคว่ำบาตรที่มากมาย มันจะคุ้มไหมกับการบุกยูเครน ไม่ใช่ว่าชาวรัสเซียทุกคนเห็นด้วยกับการบุกยูเครนนะครับ โดยเฉพาะบรรดาเศรษฐีรัสเซียทั้งหลายที่ไม่เห็นด้วย เพราะว่ามันกระทบกับธุรกิจแล้วก็การใช้ชีวิต แต่ว่ามันพูดไม่ได้นะครับ แม้กระทั่งนายทหารระดับสูงบางคนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับสงครามของปูตินในครั้งนี้ หลังจากเริ่มสงครามนะครับ ปูตินแทบไม่ไว้ใจใคร ระมัดระวังตัวอย่างเต็มที่ มีไม่กี่คนที่เข้าถึงตัวของปูตินได้ ในขณะเดียวกันปูตินก็จัดการฝ่ายตรงข้ามแบบเด็ดขาด ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ ตั้งแต่สงครามเริ่ม รัสเซียนี่ล้มเหลวไปแล้วหลายเรื่อง และปูตินก็ปลดนายพลไปแล้วหลายคน ทำให้พอคาดการณ์ได้ว่าสถานการณ์ภายในของรัสเซียก็วุ่นวายนี่พอสมควรนะครับ จะเรียกว่าระส่ำระสายก็ว่าได้ ยิ่งสงครามยืดเยื้อนานเท่าไหร่ ความวุ่นวายของรัสเซียก็เพิ่มขึ้นเท่านั้น และปูตินก็เหลือคนที่ไว้ใจได้น้อยลงไปทุกทีนะครับ นอกจากเซอร์เกย์ ซอยกู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียซึ่งเป็นคนสนิทของปูตินนี่อยู่แล้ว ก็มีอีกสองคนที่ปูตินนี่ไว้ใจ คนแรกคือเยฟกินี พิโกซิน เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มทหารรับจ้างแวกเนอร์ อีกคนก็คือผู้นำเชเชนนะครับ แลมซานคาดิรอฟ ด้วยความใกล้ชิดปูตินทำให้สองคนนี้มีบทบาทในสงครามยูเครน และก็ถึงขั้นวิจารณ์การทำงานของกองทัพรัสเซีย ซึ่งแน่นอนว่ากองทัพรัสเซียนี้ไม่พอใจ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นคนสนิทของปูติน หลายครั้งที่ปูตินปลดผบ.ของรัสเซีย ก็มาจากคำแนะนำของสองคนนี้ ทั้งที่สองคนนี้นะครับ ไม่ได้มีหน้าที่ในหน่วยงานความมั่นคงของรัสเซียเลย แน่นอนว่าความบาดหมางเนี่ยมันมีอยู่แล้ว สงครามยูเครนในครั้งนี้ได้ทำลายภาพความน่ากลัวของกองทัพรัสเซีย ความล้มเหลวในการบุกกรุงเคียฟ มันได้ทำลายความเชื่อมั่นต่อกองทัพอันดับสองของโลก ที่ประกาศให้สัญญาว่าจะยึดกรุงเคียฟได้ภายในสามวัน ต่อมาก็มีการล่าถอยจากเมืองคาคีฟ ปูตินนี่สั่งปลดผบ.อเล็กซานเดอร์นี่ทันทีนะครับ แล้วก็แต่งตั้งเซอร์เกย์ สโลวิกินเข้ามาเป็นผบ.คนใหม่ ไม่ต้องถามว่าใครนี่เป็นคนยุ ก็คนสนิททั้งสองของปูติน ซึ่งออกมาวิจารณ์กองทัพรัสเซียอย่างรุนแรง และปูตินก็เชื่อด้วยนะครับ กรณีของพันเอกอเล็กซานเดอร์ลาแปงอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แรมซานคาดีรอฟเป็นผู้นำเชเชนนี่ออกมาวิจารณ์ว่าไร้ความสามารถควรถูกปลดแล้วก็ส่งตัวไปแนวหน้า ซึ่งปูตินก็ปลดทันทีนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าได้ส่งตัวไปแนวหน้าไหม เรียกว่าเป็นการเหยียบหัวนายทหารของรัสเซียแบบตรงๆของผู้นำเชเชนก็ว่าได้นะครับส่วนเยฟกินีปิโกซินอันนี้เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มแวกเนอร์ก็เข้าไปเกณฑ์นักโทษตามเรือนจำมาเป็นทหารรับจ้างเรื่องนี้จะทำไม่ได้นะครับหากว่าไม่ได้รับการอนุญาตจากปูตินและจากสถานการณ์ของรัสเซียในตอนนี้ที่ทางภาคตะวันออกมีกลุ่มแวกเนอร์เป็นแนวหน้าส่วนทางเมืองเคอร์ซอนนะครับก็จะมีกลุ่มนักรบเชเชนนี่เป็นแนวหน้าทำให้พอมองออกว่าปูตินเองก็ผิดหวังกับกองทัพรัสเซียแม้ว่าจะพยายามเกณฑ์ทหารเข้าไปเสริมแล้วก็ตามนะครับการแย่งชิงอำนาจความบาดหมางความไม่พอใจมันมีแน่นอนอยู่แล้วระหว่างกองทัพรัสเซียทหารรับจ้างแวกเนอร์แล้วก็กลุ่มนักรบเชเชนซึ่งปูตินก็หวังว่าเซอร์เกย์ซอยกูเพื่อนรักเนี่ยจะคุมนายทหารของรัสเซียไว้ได้เพื่อไม่ให้เกิดคลื่นใต้น้ำนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับมันก็คือระเบิดเวลาที่รอวันปะทุตอนนี้ปูตินแล้วก็คนสนิทอาจยังกุมอำนาจได้แต่ถ้าผลในสงครามยูเครนไม่เอื้อกลุ่มแวกเนอร์โดนถล่มหนักเสียกำลังไปเยอะนักรบเชเชนโดนจัดการราบคาบในเคอร์ซอนแม้กระทั่งตัวของผู้นำเชเชนอาจตายในสนามรบรัสเซียพลาดท่าหนักกว่าเดิมตอนนั้นแหละครับคลื่นใต้น้ำของรัสเซียอาจแรงขึ้นกระทบบัลลังก์ของปูตินแน่ๆปูตินจะเหลือใครบ้างในตอนนั้นล่ะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวภายในของรัสเซียที่วุ่นวายนี่เหมือนกันซึ่งมันก็ไม่แน่ว่าปูตินจะทำได้สำเร็จตามความฝันพงศาวดารมักเขียนขึ้นหลังจากที่เหตุการณ์นี้มันผ่านไปแล้วและคนที่มีสิทธิ์ได้เขียนก็คือผู้ชนะในสงครามนะครับปูตินจะได้เป็นมหาราชไหมรออ่านพงศาวดารก็แล้วกันหรือว่าปูตินเนี่ยจะเป็นทรราชอันนี้มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ